พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราไปนั่งสมาธินะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราไปอ่านตำรานะ ไปท่องคัมภีร์นะ ไม่ได้ให้สอนให้เราไปปั้นรูปของท่านนะ ไม่ให้ไปหา รูปเหรียญหล่ออะไรมาขายนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอย่างนั้น ท่านไม่บอกว่าไปสร้างโบสถ์หลังสวยๆงามๆนะไว้อนุรักษ์ไว้ในประเทศของเรานะ ประเทศนั้นนะเป็นเมืองพุทธจะต้องสร้างโบสถ์สร้างพระ สร้างวิหารสร้างเจดีย์ไว้มากๆนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะ พวกเราฝ่าฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้า มองเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้มองเห็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ใช่ ไม่ได้มองเห็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย เพราะอะไร เพราะเขามองอยู่แค่ขอให้ร่ำขอให้รวย รุ่นนั้นก็รวย รุ่นนี้ก็รวย อะไรอย่างนี้ไง นะ มันก็เลยมองไม่เห็นธรรมกันสักที พระสงฆ์ก็ผลิตเหรียญนั้นโกดรวย อุ้ย เพิ่น ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเกจินะ ไม่รู้เกจิแปลว่าอะไรแหละ ก็เรียกว่าเกจิ เกจิ อะไรอย่างนี้นะ เกจิ มีหน้าที่ปลุกเสกวัตถุเครื่องรางของขลัง ปลุกเสกที่ล่ะ เอารุ่นนั้นก็รวย รุ่นนี้ก็รวยขึ้นมา เขาว่าเกจิ นั่นก็คือว่าไม่ใช่ผู้ได้ปฏิบัติดีชอบตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะมีคนบอกว่าการที่จะดูคนให้เป็นพระที่แท้จริงอ่ะ พระที่แท้จริงเป็นยังไงนะ พระที่แท้จริงเขาบอกว่าให้ดูที่ใส่ผ้าเหลือง เขาว่าอย่างนี้ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใส่ผ้าเหลืองเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย อะไรเงี้ยนะ พูดดี พูดเพราะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าอะไรให้ใคร อะไรอย่างเงี้ยนะ กินข้าววันละครั้ง อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเป็นพระสงฆ์ เราต้องมองให้ลึกผ่านผ้าเหลืองเข้าไป ผ่านคำว่าเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย งามๆ หล่อๆ พระศรีอริยเมตไตรต้องหล่อๆ สวยๆ งามๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะจ๊ะ ต้องมองเข้าไปถึงแก่นจิตแก่นใจของพระนั่นถึงจะรู้ว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอมหรือพระเก๊ นะ ก็เหมือนกับ ถ้าเราคิดไม่ออกให้เราคิดถึงคำว่าพระให้ดูจิตของพ่อของแม่ นั่นแหละ แม่พระพ่อพระนั่น ดูจิตของพ่อของแม่ มีส่วนน้อยมาก พ่อแม่ที่จะว่า มีจิตเป็นยักษ์เป็นมารน่ะน้อยมาก พ่อแม่จะมีจิตเป็นเทวดาเป็นเทพเป็นพรหม เรียกพรหมวิหารสี่นั่น ให้ดูจิตพ่อแม่ คือว่า ลูกจะเป็นยังไงก็รักลูก ลูกจะเกเรยังไงก็รักลูก ลูกจะขี้เหร่พิกลพิการอะไรก็รักลูก มีแต่ความเมตตา อยากจะให้ได้อยู่ดีกินดีอะไรอย่างเงี้ย แล้ว คอยดูแลปกป้องคุ้มครองอะนะ คือพระดูจิตว่าเป็นพระเป็นยังไงนะ ไม่ใช่ให้ดูแต่ผ้าเหลืองแล้วจะเป็นพระนะ ดูแต่เปลือกนอก เรา เราต้องเจาะเข้าไปถึงแก่นจิตแก่นใจเราถึงจะรู้ว่าเขาเป็นพระหรือไม่เขามีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไหม เขาสงสารมวลมนุษย์ไหมหรือว่าเขาจะผลิตแต่เหรียญขึ้นมาขายหาร่ำหารวยหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติเข้าตนบำรุงตนบำเรอตนอย่างเงี้ยมันจะเป็นจิตพระได้ยังไงแบบนั้น ไม่ใช่จิตของพระแต่ว่าเขาจะหามีวิธีการกลไกต่างๆเพื่อที่จะแลกเอาทรัพย์เอาสมบัติเอาเงินเอาทองมาบำรุงบำเรอตนนะ บางท่านบอกว่าโอ้ยจะไปดูอะไรยากพระอรหันต์นั่นเพิ่นเนี่ยจะต้องปลุกเสกวัตถุเครื่องรางของขลังขึ้นมาเยอะๆโอ้ใครก็ทำได้หรอก ไม่เป็นพระเป็นโยมก็ทำได้นะปลุกเสกเครื่องรางของขลังขึ้นมาเยอะๆนั่นจะได้เป็นพระอรหันต์นั่นเพิ่นอ๋อพระอรหันต์ต้องรวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ พระอรหันต์ปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าเพื่อการหลุดพ้นเท่านั้น ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติการปฏิบัติมันมีอยู่สองแนวทางถ้าเป็นทางโลกเนี่ยทางโลกเขาก็จะปฏิบัติหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัตินี่คือทางโลกหาร่ำหารวยต้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคือเป็นโลกเพราะฉะนั้นศาสนาตอนนี้เป็นโลกไปหมดแล้วไม่ได้เป็นธรรมถ้าทางธรรมนี่ หาน่ะแสวงหาน่ะหมายถึงแสวงหาการละการวาง หามาเพื่อที่จะละเพื่อที่จะวางไม่ใช่หามาเพื่อที่จะหอบที่จะกอบที่จะโกยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการหามาเพื่อแสวงหาลาภหายศนี่เขาจะมีพิธีกรรมทำท่าเขาเรียกว่าทำท่าทำพิธีเหตุให้มันเป็นพิธีขึ้นมาน่ะเพื่อที่จะตบตาชาวบ้านตบเอาเงินของชาวบ้านน่ะเขาเรียกว่าพิธีกรรมว่าเจ้ามีกรรมเด้อสะเดาะกรรมสะเดาะเวรเด้ออย่างเงี้ยเขาเรียกพิธีกรรมเหรียญนั่นดีเหรียญนั่นขลังเด้อนี่ปลุกเสกเลยเด้อนี่เขาเรียกพิธีกรรมเพื่อที่จะตบเอาทรัพย์จากมวลมนุษย์ทั้งหลายเขาเรียกว่าหาลาภหายศถ้าเขาแสวงหาลาภหายศแล้วเขาจะผลิตแบบนี้แหละถ้ามีพระสงฆ์ วางตัวขึ้นมาแล้วปลุกเสกงมงามงมงามงมงามเหมือนอึ่งอ่างที่มันร้องงมงามงมงามงมงามเพื่อการที่จะขยายพันธุ์ของมันก็ร้องงงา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 งเนี่ย กบก็อบอบเอบเอบอบอบเอบเอบการปลุกเสกวัตถุเครื่องรางของขลังก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อที่จะหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติเข้าตน อย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่พระพระนี่ต้องปฏิบัติเพื่อที่จะหลุดพ้น เพื่อหลุดพ้นเข้าใจคำว่าหลุดพ้นไหมเพื่อหาลาภเขาก็หาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติไปเรื่อยๆเพื่อหลุดพ้นก็เพื่อลดเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวาง วางไปช่วยเหลือมนุษย์จึงจะหลุดพ้นได้แต่ถ้าวางไปสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์นั่นหมายถึงว่าเพื่อแสวงหาลาภหายศถ้าไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างพระปลูกเสกเหรียญนั่นเหรียญนี่ก็หมายถึงว่าเพื่อแสวงหาทรัพย์หาสมบัติ แต่ถ้าเพื่อที่จะหลุดพ้นก็คือว่า เพื่อลดเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางมีมากก็วางมากมีน้อยก็วางน้อย วางไปไหนก็วางไปไหนก็ทานไปไหนก็ทานไปไหนก็ทานทำอะไรมาก็ทำเพื่อให้เพื่อเป็นทานเพื่อประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อย่างนี้เขาเรียกว่า เพื่อหลุดพ้น ให้คนอื่นพ้นด้วยตัวเองก็พ้นด้วยคนอื่นก็พ้นด้วยพ้นจากความทุกข์ยากลำบากยากจนเขาเรียกว่าหลุดพ้นแล้วก็ยังมีแต่ความสุขอยู่ดีกินดีมีสุขหามาเพื่อให้เพื่อกินเพื่อทานเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลเขาเรียกว่าเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนพ้นจากหนี้กรรมหนี้เวรพ้นจากหนี้จากสินพ้นจากความทุกข์ความลำบากยากจน พ้นจากโลกจากวัฏฏะสงสารคือพ้นโลกก็คือพ้นจากกิเลสนั่นเองตัวกิเลสนี่มันเป็นตัวโลกถ้าพ้นโลกก็คือพ้นจากกิเลสพ้นจากกิเลสได้ก็คือท่านกล้าละกล้าลดกล้าละกล้าปล่อยกล้าวางแต่ถ้าพ้นไม่พ้นจากกิเลสเพื่อแสวงหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติหาเงินหาทองหาตำแหน่งเงินเดือนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแสวงหาสมบัติของโลก ติดโลกติดวัฏสงสารกลุ่มเหล่านี้เขาก็จะสร้างพระสร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ทำพิธีกรรมโน่นกรรมนี่กรรมนั่นกรรมนี่ สวดมนต์นั่นคาถานี่โกดรวยเหรียญนั่นโกดรวยนี่คือเพื่อแสวงหาลาภยศสรรเสริญนะถ้าแสวงการหลุดพ้นก็คือลดละปล่อยวางมีได้มีเพื่อให้มีเพื่อละมีเพื่อปล่อยมีเพื่อวาง ให้ความสุขแก่เขาสุขนั้นอยู่ที่เราไปกอบโกยเอาเงินไปหลอกเอาเงินเขาน่ะ มันก็จะเป็นบาปมันก็จะเป็นกรรมมันก็จะเป็นทุกข์เดือดร้อนตามมาเห็นไหม การบวชมีอยู่สองอย่างเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้การบวชนั้น มีแต่บวชเพื่อหาแสวงหาผลประโยชน์ไม่ได้บวชแสวงหาเพื่อลดเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางเพื่อทำพระนิพพานของพระพุทธเจ้าไม่มีแต่บวชมาเพื่อหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติเพื่อทำของพวกเหล่าเดียรถีอลัชชีไสยเวทไสยมารทั้งหลายนะมีอยู่สองทางเพราะฉะนั้นทางของพระพุทธเจ้าจะทางไปสู่สวรรค์ทางไปสู่นิพพานแต่ทางของพวกเหล่ามารเนี่ยจะไปสู่นรกอเวจีซึ่งนรกก็คือประชาชนมวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่อย่างลำบากยากจนเพราะว่ามีแต่คนหาหอบหากอบหาโกยไม่ช่วยเหลือกันในธรรมของพระพุทธเจ้านี่มีแต่ทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อลดเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางวางไปช่วยเหลือคนใช่ไหม แต่ฝ่ายแสวงหาผลประโยชน์ก็คือหานั่นมาขายหานี่มาขายเหรียญนั่นมาขายเหรียญนี่มาขายนี่คือหาเพื่อหอบกอบโกยแต่ไม่ช่วยคนแต่ว่าดูดเอาจากคนมาบำเรอตนแต่ในธรรมของพระเจ้าเนี่ยจะหาลดหาละหาปล่อยหาวางมีแต่ทำลดทำละทำปล่อยทำวางวางวางมาได้มาจากคนแล้วก็เอาไปช่วยคนให้คนวางแล้วก็เอาไปช่วยคนแต่ฝ่ายมารฝ่ายอสูรเนี่ยเขาก็ให้คนวางแต่เอามาช่วยเขา ให้คนวางให้มวลมนุษย์นี่วางทรัพย์วางสมบัติเอามาบำรุงเขา แต่ถ้าในธรรมของพระพุทธเจ้า ให้คนลดละปล่อยวางพระก็วางวางได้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 วางแล้วเอาไปช่วยคนอย่างเงี้ย คนก็จะอยู่ดีกินดีมีสุข แต่ถ้าพระในสายที่ว่าหาหอบหากอบหาโกยนี่ ก็คือ ให้ประชาชนวางเพื่อเอามาบำรุงเขาพวกเขาพวกพ้องพวกบริวารจนร่ำจนรวยจนกลายเป็นมาฟอกมาเฟียเต็มศาสนา เป็นศาสนาที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อพวกเขาเองเพื่อของเขาเองเพื่อเขาร่ำเขารวยเพื่อธุรกิจของเขาเอง นี่เป็นศาสนาของพวก มาเฟียเขากำหนดขึ้นมา ถ้าเป็นศาสนาแบบนี้นั้นจะทำให้ ประชาชนลำบากยากจน เพราะเขามีแต่สูบเลือดสูบเลือดสูบเอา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 แล้วเขาก็สร้าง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 เขาบอกว่าสร้างประเทศสร้างชาตินะไม่ใช่การสร้างชาติ การสร้างชาติก็คือการสร้างคนสร้างมนุษย์ ชาติถ้าไม่มีคนแล้วก็จะเป็นชาติไม่ได้ การสร้างชาติก็คือสร้างคนสร้างมนุษย์ ดูแลอุปถากอุปถัมภ์มวลมนุษย์อย่างนี้เขาเรียกว่าการสร้างชาติ แต่ถ้าหาหอบหากอบหาโกยคือกระบวนการทำลายชาตินั่นเองนะจ๊ะ